การนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้อย่างละเอียด ทั้งหยาบ ในกระแสไหลเวียน ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าไปในตำแหน่งศูนย์กลาง ตัวตนที่แท้จริงของเรา ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมด ทั้งธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ รุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง หาประโยชน์จากธรรมโลภโกรธหลง หาประโยชน์จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุง ตัวเอง ประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ให้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สะดวกราบรื่นครบถ้วนสมบูรณ์ เพิ่มมากขึ้นตลอดทุกอนุเวลา เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ รวบรวมสมบัติ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพิ่มมากขึ้น รวบรวมปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ องค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา สร้างค่าราคา ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพิ่มมากขึ้น จึงเป็นที่ต้องการ ของธรรมอื่นๆธรรมอื่นๆที่รวมหมาย ถึงธรรมโลภโกรธหลง ที่หมายถึงธรรมกิเลส หรือหมายถึงธรรม บาปธรรมที่เป็นชั่ว ธรรมที่ไม่ดี ต้องการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีค่ามีราคา เพิ่มขึ้นตลอด ให้เป็นนิพพานธรรม ของกิเลสของอัพยากตาธรรมาของธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปกติของธรรมทั้งหมด ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของการรักษาตัวตนที่แท้จริงของแต่ละธรรม อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีหน้าที่รักษา ตัวตนที่แท้จริง ของเราซึ่งเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ด้วยการรักษา ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นึกคิดรับรู้จดจ่อ ทำหยุดนิ่งเฉยหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นปกติ ตลอดเวลา รักษา ตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียดธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้อยู่ในสภาวะปกติ รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด เพื่อพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเพื่อรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ต่อเนื่องตลอดเวลาเป็นปกติ อยู่ในสถานะสภาวะผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ในยุค กาขาว ตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่ถูกหลอกลวง ต้มตุ๋นจากธรรมโลภโกรธหลง ให้อยู่ในกระแส ของธรรมโลภโกรธหลง ทำให้หลับ ไม่รู้ ไม่เบิกบานไม่กว้างขวาง อึดอัดคับแคบ หลับไหล อยู่ในโครงสร้างก ท ม ข อ อยู่ในไสยเวทอยู่ในไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นการไหลเวียน ของ ธรรม โลภโกรธหลง ปิดบังบิดเบือนไม่ให้รู้ว่า เป็นการบังคับควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาจากธรรมโลภโกรธหลง บางส่วนของคนสัตว์สิ่งของ รับรู้ว่าเป็นไสยศาสตร์เป็นไสยเวท เป็นการรับรู้ ไปตามที่ ธรรมโลภโกรธหลง ต้องการให้เป็น จึงไม่รู้วิธีหยุดการหลับไหล แก้ไขไปตามโครงสร้างที่ทำโลภโกรธหลง จัดฉากองค์ประกอบสร้างเวลาขึ้น ยังอยู่ในวงจรไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ยังไม่หยุดวงจรไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ยังมีธรรมโลภโกรธหลงซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไหลเวียนอยู่ในตัว จึงยังหลับไหล ยังอยู่ในไสยเวทยังอยู่ในไสยศาสตร์ การไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียนไปตามร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุในจักรวาลมนุษย์ ไหลเวียนไปตามตัวคนสัตว์สิ่งของ ไหลเวียนไปตามปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบไหลเวียนไปตามปัจจัยสี่ไปตามอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย หลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางไหลเวียนทำโลภโกรธหลง หลอกลวงให้ไม่มักน้อยไม่สันโดษหลอกลวงให้ความสำคัญให้พึ่งระลึกถึงสิ่งที่ทำโลภโกรธหลงได้สร้างเวลาไว้ให้ยึดมั่นถือมั่นให้รับธรรมโลภโกรธหลงเป็นความสำคัญของชีวิตเป็นยังอยู่จึงเป็นอาการไม่มักน้อยไม่สันโดษถูกหลอกลวงว่าต้องมีต้องเป็นแบบผู้อื่นที่ถูกทำโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว จึงจะสามารถดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่รอดได้ จะต้องยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง จะต้องรักษาหล่อเลี้ยงไว้ เพื่อให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ดำรงได้อย่างสุขเจริญ รุ่งเรือง เป็นไปตามการหลอกลวง ต้มตุ๋นปิดบังอำพรางของธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวงให้ยึด มั่นถือมั่น โดยไม่สามารถแยกแยะได้ว่าส่วนไหน เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนไหนเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง เพราะถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง จึงไม่รู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด จึงอยู่ในวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง จึงเกิดการหลับไหลไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน จึงอยู่ในไสยเวท อยู่ในไสยศาสตร์ การหยุดวงจรการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ สร้างโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นโครงสร้างการไหลเวียนของกิเลส ของคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ โครงสร้างการบังคับให้ตายบังคับให้ร่างกายทำร้ายทำลายตัวเองซึ่งกันและกัน บังคับให้เกิดอภิสังขารเกิดภัยพิบัติทำลายล้างตัวเอง ทำลายล้างซึ่งกันและกันทั้งคนสัตว์สิ่งของ ทั้งหมดหยุดได้สมบูรณ์ ด้วยการรับรู้อย่างละเอียด ถึงวงจรการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนรวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดนิ่งเฉยหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร วงจรการไหลเวียน ของธรรมโลภโกรธหลง หยุดอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดจากการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง หยุดอย่างสมบูรณ์จากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมกันเป็นกระแสเดินทางครอบคลุม ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน เป็นกระแสไหลเวียนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการนึกคิดรับรู้จดจ่อ ทำหยุดนิ่งเฉยทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่ทำอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติไม่คลาดเคลื่อน เป็นสถานะ สภาวะปกติรุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด หาประโยชน์จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดมาเป็นการหยุดอย่างสมบูรณ์ของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมโลภโกรธหลง จึงปิดบังบิดเบือนไม่ให้ สังเกตอย่างละเอียด ไม่ให้ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงสร้างเวลาสร้างองค์ประกอบจัดฉาก จัดเหตุการณ์ ลำดับเหตุการณ์ ทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้เรา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้เราค้น เข้าไปสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ให้เราศรัทธาเลื่อมใสตัวเอง ไม่ให้เราพึ่งพา อาศัยตัวเราเอง หลอกลวง ให้ ศรัทธาเลื่อมใส สิ่งต่างๆที่ทำโลภโกรธหลงนำเสนอ หลอกลวง ไม่ให้มักน้อยไม่ให้สันโดษ ให้อยากได้อยากมีอยากเป็น ในสิ่งที่ทำโลภโกรธหลง ได้สร้างเวลาของธรรมโลภโกรธหลง เราจึงต้องไม่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากธรรมโลภโกรธหลง ด้วยการค้นเข้าไปในตำแหน่งศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเราณศูนย์กลางเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา โดยการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมทุกนิพพานทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็น นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างเดียวเท่านั้นอย่างสมบูรณ์ เป็นยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอด ไป